หญิงแต่งงานมา สามสิบเจ็ด ปีเพิ่งรู้ความจริงมีสถานะโสด พีคกว่านั้น คนที่สามีจดทะเบียนสมรสด้วยคือน้องสะใภ้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวสุดช็อกชวนอลหม่านของคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งในเมืองเจียวจัวมณฑลเหอหนานประเทศจีนค่ะเป็นเรื่องที่เรียกว่าซับซ้อนยิ่งกว่าในละครนะคะเมื่อทั้งสองแต่งงานกันมานานถึง สามสิบเจ็ด ปีแต่จู่ๆวันหนึ่งกลับพบความจริงที่น่าตกตะลึงว่าแท้จริงแล้วทั้งสองไม่ได้เป็นสามีภรรยากันส่วนคนที่เป็นภรรยาของสามีจริงๆกลับกลายเป็นน้องสะใภ้ของเธอและสามีของเธอก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันตามรายงานของสื่อท้องถิ่นได้เผยเรื่องราวเมื่อไม่นานมานี้ค่ะจ้างและสามีของเธอได้ไปที่สำนักงานทะเบียนในพื้นที่เพื่อยื่นขอทะเบียนสมรสฉบับใหม่แทนฉบับเก่าที่หายไปโดยต้องการนำไปใช้รับเงินสงเคราะห์บุตรแต่กลับได้พบความจริงที่น่าตกใจนะคะว่าข้อมูลในระบบระบุว่าเธอมีสถานะโสดไม่ได้แต่งงานหรือยังไม่มีสามีตามกฎหมายนั่นเองค่ะฉันเป็นเมียใครฉันอยู่กับเขามา สามสิบเจ็ด ปีแล้วเรามีครอบครัวที่สมบูรณ์แต่จู่ๆเราก็ได้รู้ว่าเราไม่เคยเป็นอะไรกันเลยและที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้นนะคะคือคนที่สามีแต่งงานจดทะเบียนสมรสด้วยมาตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาแท้จริงแล้วคือน้องสะใภ้ของเธอผู้ที่เป็นภรรยาของน้องชายเธอสามีของเธอถึงกับมึนงงอย่างหนักเพราะเขาเองก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์นี้คืออะไรและเกิดขึ้นได้อย่างไรภายหลังจากการตรวจสอบหลายครั้งความจริงก็ปรากฏค่ะว่าน้องชายของจ้างแอบอ้างใช้ตัวตนของสามีเธอไปขอจดทะเบียนสมรสกับภรรยาเนื่องจากในขณะนั้นเขายังไม่บรรลุนิติภาวะที่จะแต่งงานได้ตามกฎหมายดังนั้นจึงมีผลทำให้ภรรยาของน้องชายเธอกลายเป็นภรรยาของสามีเธอเรื่องตลกไร้สาระเช่นนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรสามีของจางเอ่ยขึ้นนะคะแม้ว่าก่อนหน้านี้จางจะรู้ว่าน้องชายของเธอเคยนำทะเบียนบ้านของเธอที่มีชื่อสามีไปใช้แต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะนำไปทำเรื่องใหญ่เช่นนี้และหลังจากที่เรื่องราวถูกเปิดเผยเขาก็ยังคงนิ่งเงียบทั้งๆที่เขาเป็นคนทำให้สถานะการแต่งงานของเธอและสามีเกือบ สี่สิบ ปีสูญเสียไปเหมือนไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและเธอก็ทำอะไรไม่ได้จนกว่าภรรยาของน้องชายจะมาหย่ากับสามีเพื่อคืนสถานะให้สามีของเธอสามารถจดทะเบียนสมรสกับเธอได้เกี่ยวกับประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะทางสำนักกิจการพลเรือนอธิบายว่าเหตุเป็นเพราะในอดีตกระบวนการจดทะเบียนสมรสสามารถทำได้ง่ายเพียงแค่ผู้ที่เกี่ยวข้องลงนามในหนังสือยินยอมการจดทะเบียนสมรสก็สามารถเสร็จสิ้นได้โดยไม่มีการยืนยันตัวตนที่เข้มงวดตอนนี้หากจางและสามีต้องการจดทะเบียนสมรสฉบับที่ถูกต้องกับความเป็นจริงของพวกเขาจะต้องยื่นหลักฐานต่อศาลและผ่านขั้นตอนหลายขั้นตอนเพื่อพิสูจน์ว่าเธอและสามีเป็นสามีภรรยากันจริงๆฉันทำอะไรไม่ถูกเลยความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับสามีก็ชัดเจนจะต้องพิสูจน์ยังไงว่าเราเป็นสามีภรรยากันมาตลอดหลายสิบปีแม้แต่ทะเบียนบ้านไม่ใช่ข้อพิสูจน์ที่ดีที่สุดสำหรับเราเหรอฉันก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ